ค่ะหลังจากที่รับชมสิ่งดีๆจากทางสถานีแล้วนะคะก็กลับมารับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันต่อนะคะก็ยังคงมีข่าวที่น่าสนใจนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะมาดูกันที่เรื่องของการจัดงานวันผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะโดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองค่ะก็ได้มีการจัดงานวันผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อที่จะให้คณะผู้บริหารเนี่ยได้รดน้ำดำหัวขอพรจากผู้สูงอายุจากทั่วจังหวัดระนองกว่า แปดร้อย คนค่ะ เช้าวันที่ เก้า เมษายน ช่วงเวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะที่โรงยิมเฉลิมพระเกียรติองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองคณะผู้บริหารข้าราชการสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองได้ร่วมกันจัดกิจกรรมวันผู้สูงอายุจังหวัดระนองโดยมีว่าที่ร้อยตรีเชื้อศักดิ์จำปาเทศได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดซึ่งบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคักมีพิธีส่งโดยการสวดนามพระพุทธมนต์โดยพระเทพสิทธิมงคลที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดระนองและมีการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุกว่า แปดร้อยท่านทั่วจังหวัดระนองโดยการจัดงานวันผู้สูงอายุในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนของจังหวัดระนองไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมจังหวัดระนองสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระนองพร้อมด้วยหน่วยงานอื่นๆอีกมากมายค่ะ นายคงกฤษ ชัดมาลีรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองได้กล่าวว่าการจัดงานวันผู้สูงอายุถือเป็นประเพณีอันดีงามของไทยอีกหนึ่งประเพณีที่ได้จัดมาเพื่อระลึกคุณงามความดีของผู้สูงอายุและก็เพื่อที่จะให้ลูกหลานได้แสดงความกตัญญูและได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้สูงอายุในฐานะที่เป็นบุคคลที่เคยสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมและก็ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลที่ควรเคารพทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองซึ่งเป็นองค์กรองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุจึงได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ตนเองก็ได้ขออวยพรให้ผู้สูงอายุทุกท่านจงประสบความจำเริญอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงแล้วก็พร้อมที่จะเป็นต้นไม้ใหญ่ปกคลุมลูกหลานต่อไป
ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางระนองแชนแนลนะครับ กับผมคงกิจฉัตรมารีรัตน์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองและผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะครับ ในวันนี้นะครับ เป็นวันผู้สูงอายุที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองได้จัดงานนะครับ เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของวัฒนธรรมท้องถิ่นของเรา นั่นคือประเพณีวันสงกรานต์นะครับ วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง ท่านว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศ มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับก็มีผู้สูงอายุมาร่วมงานอย่างคับคั่งนะครับ โดยมาทั้งห้าอำเภอ มีผู้ร่วมงาน แปดร้อย ท่าน และวันนี้นะครับเราก็จัดจัดกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเทิดทูน พ่อดีเด่น แม่ดีเด่น ข้าราชการบำนาญผู้สูงอายุดีเด่นนะครับ โดยวันนี้นะครับมีผู้แทนจากห้าอำเภอนะครับ หกสิบสาม ท่าน เป็นผู้แทนที่พวกเราให้ความเคารพรดน้ำดำหัวในวันนี้นะครับ และก็ยังมีตัวแทนจากห้าอำเภอที่มาร่วมงานนะครับตั้งแปดร้อยท่าน วันนี้ก็เป็น วันดีนะครับ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องจังหวัดระนองนะครับ ช่วยกันสืบสานประเพณีอันดีงามของบ้านเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการนะครับ ให้ความเคารพผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ และก็ญาติพี่น้องของเรา คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้ลูกหลานของเราสืบสานประเพณีนี้อันดีงามต่อไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในประเพณีวันสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนอง และคุณพ่อคุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา อายุมั่นขวัญยืน กิจการงานมั่นคงตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในครั้งนี้ครับขอบขอบคุณมากครับ
ทางด้านนายเสรีเจริญพ้นประธานชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระนองก็ได้บอกว่าตนเองก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากค่ะที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองก็ให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุทุกปีซึ่งปีนี้ก็จัดอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปีค่ะโดยในวันนี้ถือว่าเป็นการรวมรวมของผู้สูงอายุทางจังหวัดระนองที่มีประมาณกว่าแปดร้อยคนโดยจังหวัดระนองก็ได้มีสมาชิกชมรมผู้สูงอายุมากกว่า แปดพันเก้าร้อย คนในจังหวัดระนองและในวันนี้ก็ได้นำตัวแทนมาแต่ละอำเภอประมาณแปดร้อยคนซึ่งก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่มารวมกันจัดกิจกรรมและก็ได้เห็นถึงความสำคัญของพวกเราตนเองก็คิดว่าน่าจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปแล้วก็จัดอย่างยิ่งใหญ่แบบนี้ในปีต่อๆไปด้วยค่ะ
การจัดงานวันผู้สูงอายุในวันนี้ วันที่เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะรวมผู้สูงอายุทั้งจังหวัดให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จังหวัดระนองของเรามีทั้งทั้งหมดสามสิบตำบลกระบุรีเจ็ดตำบลละอุ่นเจ็ดตำบลอำเภอเมืองเก้าตำบลกะเปอร์ห้าตำบลและสุขสำราญ สองตำบลซึ่งมีผู้สูงอายุทั้งหมดสี่สิบแปดชมรมมี สมาชิกผู้สูงอายุทั้งหมด แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คน โดยเฉพาะในวันนี้ผมในฐานะประธานชมรมผู้สูงอายุ จังหวัดระนองได้แบ่งโควต้าให้ อำเภอกระบุรีหนึ่งร้อยห้าสิบคนอำเภอละอุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบคนอำเภอเมืองสองร้อยคนและอำเภออำเภอกะเปอร์หนึ่งร้อยห้าสิบคนและกิ่งและอำเภอสุขสำราญ หนึ่งร้อยคน การจัดงานในวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์ งบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้จัดงบประมาณไว้ให้พวกเราทั้ง ห้าอำเภอได้มาร่วมจัดงานที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัด มีกิจกรรมต่างๆมากมายเริ่มตั้งแต่ ผู้ว่าราชการจังหวัดประธานในที่ประชุม กล่าวเปิดงานต่อจากนั้นท่านก็จะ สรงน้ำพระพุทธสิหิงค์และก็ สรงน้ำ อดีตเจ้าคณะจังหวัด และก็อวยรดน้ำให้ พ่อตัวอย่างแห่งชาติแม่ดีเด่นแห่งชาติและก็ตัวแทนของผู้สูงอายุ ทั้ง
เดี๋ยวเราจะได้สนุกสนานร่วมกัน
ทั้ง
นะครับไม่ว่าจะเป็น
ห้า
ผู้ประสานงานนักแสดงอุปกรณ์การแสดงสื่อต่างๆนะครับให้ท่านได้นำมาให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิค
อำเภอ ทั้งหมด ทั้งหมด ทั้งหมดห้าสิบคน ต่อจากนั้น ก็จะมีกิจกรรมละเล่นต่างๆเช่นการแสดงฮูลาฮูปแสดงถึงความแข็งแรงของผู้สูงอายุของเรานะครับ เรามีการแจก ของขวัญให้ผู้สูงอายุทั้ง แปดร้อยห้าสิบ คนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้โดยทั่วถึงกันและคิดว่าการจัดงานวันผู้สูงอายุในเดือนเมษายนเราจะจัดเป็นประเพณี ต่อไปได้รับความสนใจจากผู้สูงอายุทั้งจังหวัด อยากสนับสนุนให้ ชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระนองจัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้และให้ งบประมาณมากกว่านี้เพราะที่มานั้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองครับขอขอบคุณมากครับ
สำหรับวันผู้สูงอายุตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีนะคะซึ่งก็ตรงกับวันสงกรานต์ค่ะซึ่งเป็นวันที่ทุกคนในครอบครัวไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็มักจะกลับมาเพื่อพบปะเจอเจอกันรับศีลรับพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านอาจเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่าเป็นวันครอบครัวแต่ว่าจะเลื่อนไปอีกสักน้อยก็คือวันครอบครัวเนี่ยจะตรงกับวันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีแต่ก็ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์อย่างไรก็ตามค่ะผู้สูงอายุเป็นวัยที่ต้องการเอาใจใส่เป็นอย่างมากเนื่องจากว่าผู้สูงอายุมักจะมีอาการหน่อยใจขี้ใจหน่อยนะคะการดูแลผู้สูงอายุก็มีประเด็นหลักๆก็คือทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุได้ตระหนักแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองเราต้องทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่ามีคุณค่าผู้สูงอายุก็จะเกิดความภูมิใจในชีวิตตนเองก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นสิ่งที่ท่านรู้สึกว่าชีวิตตนมีคุณค่าคือการปฏิบัติธรรมทำให้ผู้สูงอายุได้สวดมนต์ฟังธรรมนั่งสมาธิอยู่กับธรรมะองค์พระแล้วให้ท่านรู้ว่าสิ่งที่ท่านทำเป็นบุญกุศลที่จะติดตัวท่านไปตลอด ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของการจัดงานวันผู้สูงอายุขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะคะที่ได้จัดกันล่วงหน้าเพราะว่าวันผู้สูงอายุเนี่ยตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายนหรือว่าวันสงกรานต์นั่นแหละค่ะแต่ว่าทางอบจเองเขาก็มีการจัดกันล่วงหน้าก็คือวันที่ เก้า เมษายนนะคะซึ่งก็มีผู้สูงอายุกว่า แปดร้อย คนนะคะที่ได้มาให้พรกับคณะผู้บริหารของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองค่ะมาดูเรื่องต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะซึ่งในวันที่ เก้า เมษายนค่ะก็ได้มีการจัดแถลงข่าวโดยจังหวัดระนองค่ะจัดแถลงข่าวเปิดศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมกับปล่อยริ้วขบวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์ค่ะ วันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะจังหวัดระนองโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระนองจัดให้มีการแถลงข่าวพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการรวมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้นที่ห้องประชุมทองอุไรเจ้าเรือนสปาซึ่งมีวาทีร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานพร้อมด้วยตำรวจภูธรจังหวัดระนองสาธารณสุขจังหวัดระนองแขวงการทางระนองสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดระนองขนส่งจังหวัดระนองสัมปทานมิตรจังหวัดระนองวิทยาลัยเทคนิคระนองและเครือข่ายงดลาวจังหวัดระนองโดยมีนายสุวพงศ์กิติภาพิบูลปลัดจังหวัดระนองนายคงกฤษชัดมาลีรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองรองผู้ที่เกี่ยวข้องและก็สื่อมวลชนนะคะไปรับฟังการแถลงข่าวค่ะ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองค่ะได้บอกว่าจังหวัดระนองได้จัดตั้งศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยในปีนี้เน้นสงกรานต์ปลอดภัยตายเป็นศูนย์โดยมีเป้าหมายให้สามารถลดจำนวนการเกิดอุบัติเหตุผู้บาดเจ็บและก็ผู้เสียชีวิตให้เป็นศูนย์เหมือนกับหลายๆเทศกาลที่ผ่านมานะคะระนองเราก็ไม่มีผู้เสียชีวิตครั้งนี้ก็เหมือนกันค่ะก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันซึ่งก็อยากให้เฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างมีความสุขและก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนให้ปฏิบัติตามกฎหมายเดินทางระมัดระวังไม่ประมาท
วันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่ง นะครับที่เราจะได้มา ช่วยกันรณรงค์ นะครับในเรื่องของ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เนื่องในเทศกาลสำคัญของ ปวงชนชาวไทยของเรา นะครับซึ่งในแต่ละปีเราก็จะมีเทศกาลสำคัญ ที่พี่น้องประชาชนจะต้องเดินทางแล้วก็เฉลิมฉลองกันใหญ่ๆก็คงจะมีอยู่สองเดือนธันวาคมต้นเดือนมกราคม และอีกประเพณีหนึ่งก็คือประเพณีสุขสันต์วันสงกรานต์ นะครับ เออซึ่งก็จะมีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน แล้วนอกจากจะเป็นวันสงกรานต์ซึ่ง สังคมไทยของเรา ยึดถือเอาเป็นประเพณีของการขึ้นปีใหม่มาตั้งแต่โบราณ นอกจากขึ้นปีใหม่ไทยแล้ว ก็ยังกำหนดให้คนไทยของเราเนี่ย ได้ยึดถือเอาวันหยุดติดต่อกันหลายวันนั้นเป็นวันที่จะแสดงความกตัญญูกตเวทิตา
พันตำรวจเอกโชติชัยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองค่ะได้บอกว่าในส่วนของตำรวจภูธรก็ได้เห็นความสำคัญของการสูญเสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุมาโดยตลอดค่ะซึ่งในแต่ละปีก็มีสถิติผู้ที่เสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุเท่ากับเครื่องบินตกสี่สิบครั้งแต่ว่าเราจะเห็นตัวเลขกันเฉพาะช่วงเทศกาลโดยทางตำรวจเองก็ยังคงเน้นการบังคับใช้กฎหมายเพราะว่ายังพียังมีพี่น้องบางส่วนนะคะที่ยังไม่เคารพกฎหมายหลักๆก็คือสามมสองข้อหนึ่งรอจะมีการบังคับใช้กันอย่างเข้มข้นมีการตั้งจุดตรวจสิบจุดอำเภอละสองจุดแล้วก็จะมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ในทุกจุดด้วยและที่ยากจะย้ำมาที่สุดก็คือเรื่องของเมาแล้วขับนะคะที่ถือว่าเป็นสาเหตุหลักๆสาเหตุสำคัญของการเกิดอุบัติเหตุซึ่งทุกคนตั้งเป้าหมายเดียวกันก็คือเกิดอุบัติเหตุให้หน่อยที่สุดทางด้านนายแพทย์ สุริยะคูหรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนองก็ได้บอกว่าทางสาธารณสุขเองก็ได้มีการจัดเตรียมความพร้อมทางบุคลากรอุปกรณ์ยานพาหนะเวชภัณฑ์ต่างๆรวมไปถึงการซักซ้อมระบบการแพทย์ฉุกเฉินโดยเน้นซ้ำเร็วซ่องดีก็คือแจ้งเร็วรับเร็วซ่องเร็วและก็ต้องดีทั้งในภาวะปกติและภาวะฉุกเฉินมีการเพิ่มเจ้าหน้าที่ แพทย์ประจำหน่วยทั้งหมด สี่สิบเก้า หน่วยทางจังหวัดที่จะมีทีมให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์โดยผู้ที่พบเห็นอุบัติเหตุก็สามารถแจ้งได้ค่ะทาง หนึ่งหกหกเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะและได้ประสานเครื่องมือกรณีเกิดอุบัติเหตุหมู่ด้วยและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่ารพสตทุกแห่งก็ให้เตรียมห้องฉุกเฉินไว้รวมถึงอสมเองก็จะช่วยกันรณรงค์รวมกับจุดตรวจทุกแห่งด้วยนายวันท่าภูมิมารารสสุคนขนส่งจังหวัดระนองค่ะก็ได้บอกว่าสำหรับภารกิจในช่วงเจ็ดวันอันตรายนะคะในส่วนของทางขนส่งจังหวัดระนองก็ได้อำนวยความสะดวกในการจัดเตรียมรถโดยสารให้เพียงพอและได้มีการประชุมผู้ประกอบการขนส่งเพื่อที่จะตรวจสภาพรถพนักงานขับรถให้มีความพร้อมในการขนส่งผู้โดยสารโดยมีศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะหากมีปัญหาในส่วนนี้นะคะก็แจ้งได้ที่หนึ่งห้าแปดสี่และนอกจากนี้ค่ะก็มีกิจกรรมตรวจรถก้อนชายปลอดภัยแน่นอนรวมกับทางอาชีวศึกษาด้วยโดยตั้งจุดรวมกับทางวิทยาลัยเทคนิคระนองที่ปั๊มปตทเง้าส่วนทางวิทยาลัยการอาชีพกระบุรีก็ตั้งจุดให้บริการที่บขสกระบุรีเพื่อที่จะให้บริการตรวจรถก้อนชายปลอดภัยแน่นอนค่ะ ทางด้านนายบุญเสี่ยงมู่เย็นผู้อำนวยการแขวงการทางระนองและก็นายเจริญศักดิ์อัศวะยุทธพลผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดระนองค่ะได้กล่าวรวมกันนะคะว่ากรมทางหลวงมีภารกิจที่สำคัญก็คือการอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชนโดยได้บูรณาการกับทุกภาคส่วนในการทำงานเสมอมามีการดูแลปรับปรุงเส้นทางติดตั้งป้ายบอกทางเพื่อความสะดวกแล้วก็ได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็วคอยให้บริการทางถนนสายหลักแล้วก็สายรองด้วยตามสโลแกนก็คือเดินทางอุ่นใจปลอดภัยกับกรมทางหลวงค่ะ นายเสกสรรชัยสุทธิวงศ์สัมปสามิตพื้นที่ระนองได้กล่าวว่าเราก็มีหน้าที่กำกับดูแลการจำหน่ายสุราและก็ปีนี้จะมีการเข้มงวดเพราะว่าสุราเนี่ยเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ของการเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะการห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีแล้วก็ห้ามขายเกินเวลากำหนดก็คือช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาแล้วก็ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาก็จะบังคับใช้กันอย่างเต็มที่ค่ะ ทางด้านนายสุชีพผัดทองผู้ประสานงานเครือข่ายงดเหล้าจังหวัดระนองในก้าวขอบคุณทางจังหวัดระนองและค่ะที่ได้เห็นความสำคัญในการรณรงค์การงดเหล้าแล้วก็ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมรณรงค์ในทุกๆเทศกาลของจังหวัดระนองหลังจากที่มีการแถลงข่าวเสร็จเรียบร้อยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็ได้มอบอุปกรณ์จากสำนักงานขนส่งให้กับผู้พิการและก็มอบเอ่อมอบเปลกู้ชีพจากบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดสาขาระนองให้กับกู้ชีพกระเปอร์และก็มูลนิธิระนองสงเคราะห์จากนั้นก็มีการปล่อยริ้วขบวนรถรณรงค์ประชาสัมพันธ์ลดอุบัติเหตุทางถนนด้านหน้าเจ้าเรือนสปาก้อนที่จะรณรงค์ไปตามถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองค่ะ อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเปิดศูนย์ป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ทางจังหวัดระนองได้มีการจัดแถลงข่าวนะคะซึ่งก็จะเริ่มนับกันสำหรับเจ็ดวันอันตรายคือวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายนค่ะมาดูเรื่องต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของทางกกต.จังหวัดระนองค่ะได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและมนุษย์ได้จัดโครงการส่งเสริมเยาวชนให้มีส่วนร่วมทางการเมืองซึ่งก็มีเยาวชนจากทั้งห้าอำเภอเลยนะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมราวห้าสิบคนค่ะ เวลา เก้านาฬิกาของวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมานะคะที่ห้องประชุมราชพฤกษ์โรงแรมระนองการ์เด้นอำเภอเมืองระนองค่ะพลตำรวจตรีปริญญาขวัญยืนประธานกรรมการประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดระนองค่ะก็ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการส่งเสริมเยาวชนมีส่วนร่วมทางการเมืองซึ่งมีนางสาว นุชนภางลิมดุลไพบูลย์ได้กล่าวรายงานถึงการจัดกิจกรรมในโครงการนี้ซึ่งก็มีพนักงานสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดระนองค่ะ พลตำรวจตรีปริญญาขวัญยืนนะคะได้กล่าวว่าทางกกต.ระนองเนี่ยได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและมนุษย์จัดกิจกรรมให้เยาวชนเข้ารับการอบรมอำเภอละสิบคนรวมห้าสิบคนซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้เด็กๆและก็เยาวชนจังหวัดระนองมีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องการเมืองการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะและก็เพื่อให้น้องๆเยาวชนเนี่ยมีความสามารถในการตัดสินใจทางด้านการเมืองแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันตามระบอบประชาธิปไตย
การนำเอาพี่น้องเอาการนน้องๆเยาวชน เข้ามาที่มีส่วนร่วมทางการเมืองเข้ามาฝึกอบรมในครั้งนี้ก็จะเป็นโอกาสในการที่จะ ให้น้องๆเยาวชนหลังจากเสร็จสิ้นการอบรมแล้วนะครับได้นำเอาความรู้ความเข้าใจนะครับในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ไปเผยแพร่กับพี่น้องประชาชน และ ทำการรณรงค์นะครับการเลือกตั้ง สมาชิกวุฒิสภาแทนตำแหน่งที่ว่างที่จะมีขึ้นนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ด้วยโดย เราจะมีการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับในวันที่ สิบแปด เมษายนซึ่งการเลือกตั้งล่วงหน้านั้นพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ไม่สามารถที่จะ มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ได้นะครับแล้วก็มีความจำเป็นในการที่จะเดินทางออกไปนอกเขตเลือกตั้งหรือเจ็บป่วยในการที่จะต้องไป หาแพทย์ นะครับหรือมีธุระงานจำเป็นอะไรก็ตามนะครับก็ขอให้นำหลักฐานนั้นไปยื่นต่อนายทะเบียนท้องถิ่น นะครับที่ท่านมีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่นะครับ แล้วก็ ยื่นคำร้องนะครับขอใช้สิทธิ์ ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า ซึ่งหลังจากที่นายทะเบียนเขาได้รับ เอกสาร และได้รับคำร้องแล้วนะครับเขาก็จะ แจ้งกับท่านว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ล่วงหน้าได้หรือไม่ถ้าจะไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าได้จะให้ใช้ไปใช้สิทธิ์ที่ไหนนะครับซึ่งเรามีเขตเลือกตั้งล่วงหน้ามีหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าอยู่ห้าแห่งด้วยกันนะครับแห่งที่หนึ่งก็คือที่โรงยิมเนเซียม อบจองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะครับแห่งที่สองที่อำเภอก็คือที่กระเปอก็คือ หอประชุมที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการต่างๆของอำเภอกระเปอที่กระบุรีก็เป็นหอประชุมกระบุรีนะครับและก็ที่สุขสำราญละอุ่นก็จะเป็นที่หอประชุมเทศบาลละอุ่นนะครับแล้วก็ที่สุขสำราญก็เป็นหอประชุม อำเภอสุขสำราญนะครับก็เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งและก็มีความประสงค์จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้ไปยื่น แสดงความจำนงต่อนายทะเบียนท้องถิ่นนะที่ท่านทั้งที่มีพื้นที่อยู่นะครับสำหรับการเลือกตั้ง สมาชิกวุฒิสภาแทนตำแหน่งที่ว่างนี้เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับอยากจะเรียนพี่น้องกับประชาชนว่าการใช้ไปใช้สิทธิ์นั้นส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นหน่วยเลือกตั้งที่ท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครั้งสุดท้ายนะครับ เมื่อวันที่สองกันยายนที่ผ่านมานะครับก็ขอให้ไปดูรายชื่อ นะที่หน่วยเลือกตั้งนะครับและก็ขอเรียนเชิญให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งร่วมกันนะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนที่จะถึงนี้ขอบคุณครับ
การอบรมเด็กและเยาวชนในโครงการในครั้งนี้ก็ใช้เวลาหนึ่งวันเต็มๆค่ะซึ่งมีวิทยากรจากทางกกต.ระนองแล้วก็มาบรรยายให้ความรู้ด้านการเมืองในระบอบประชาธิปไตยการมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งซึ่งก็เปิดให้ชมวิดีทัศน์ สิบสี่ ปีกกต.รวมไปถึงมีการสาธิตการลงคะแนนที่ทุกวิธีด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดโครงการส่งเสริมให้เยาวชนในจังหวัดระนองทุกอำเภอนะคะซึ่งก็มีตัวแทนละสิบคนของแต่ละอำเภอนะคะมาเข้าร่วมโครงการส่งเสริมเยาวชนให้มีส่วนร่วมทางการเมืองของทางกกต.ค่ะสำหรับช่วงนี้รายการเล่าข่าวชาวบ้านก็หมดเวลาแล้วนะคะต้องจากลาคุณผู้ชมไปค่ะติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านได้ไหมนะคะในช่วงต่อไปค่ะสำหรับช่วงนี้ดิฉันวรรณาสุวัฒนเมธากุลจากลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ปฏิวัติการรับชม tv ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า